เสร็จเลย
นะครับ
ไอ้ตัวนี้ใส่น้ำ
เงียบ
เดี๋ยวผมว่าไอสัตว์เนี่ยไม่ได้ดูละ ไอเด็กเป็ดอะ
เอาแล้วพี่
โอเค5 4 3 2ครับต่อไปเราจะทำการ
นั่น
ใส่ตัวลดแรงอัดนะครับอันนี้คือหน้าตาของตัวลดแรงอัดอันนี้คือ ตุ้มถ่วงมันนะครับอันนี้คือแกนตัวลดแรงอัด นี่คือสปริงแบ็กนะครับ เราจะทำการใส่โดยการเอาแกนตัวลดแรงอัดนะครับใส่ไปในร่องนี้ของหัว แคม หน้าเฟืองราวลิ้นนะครับเดี๋ยวผมทำการใส่เลย พอใส่แล้วให้ดันตัว ตุ้มถ่วงนะครับไปด้านหลังให้รูน็อตมันตรงนะครับ แล้วก็ทำการใส่น็อต มีน็อตจับอยู่2ตัวนะครับเป็นน็อตหกเหลี่ยมเบอร์ 3พอเราใส่เสร็จนะครับ ตอนเวลาเราใส่หรือถอดตัวลดแรงอัดเนี่ยครับ เราต้องดูด้วยว่า ตำแหน่งของ mark เฟืองหรือ mark ราวลิ้นจะต้องตรงกันนะครับ อันนี้คือ mark เฟือง ราวลิ้นนะครับมันจะมีขีดอยู่ ให้ขีดเส้นนี้นะครับขนานกับฝาสูบ นะครับ กับอีกฝั่งหนึ่ง พอ mark เฟืองตรงแล้วกันให้ดูที่ mark จานไฟนะครับมันจะมีอยู่ตรงนี้ครับมันจะเป็นตัว T หรือย่อมาจากคำว่า timing นะครับคือจังหวะให้ตรงกับขีดตัวนี้ นี่นะครับ มันจะอยู่ด้านในนี้เป็น mark ตัว T เป็นรอยขีดอยู่ ให้ใช้ไฟฉายส่องก็ได้นะครับ โอเคกลับมาด้านหน้า พอเราทุกครั้งที่เราใส่หรือถอด โซ่ราวลิ้นหรือว่าตัวลดแรงดันนะครับไอ้ตัวลดแรงอัดเราจะต้องตั้งวาล์วทุกครั้งครับอันนี้คือ กระเดื่องวาล์วนะครับเราก็ใช้ feeler gauge เป็นตัววัด อันนี้ที่ผมจะตั้งก็คือ ค่าคือ6:8นะครับ ก็หาตัว6อันนี้คือเบอร์6นะครับ จริงๆคือสำหรับรถเดิมเนี่ยเราตั้ง6:6เท่ากันเลยก็ได้นะครับ แต่ที่นี้ผมจะตั้ง6:8ต้องการความห่างของมัน เพื่อให้รถเรามีสมรรถนะมากขึ้น โอเคครับ ID เราจะตั้งได้บางกว่า I เสียนะครับข้างบนนี่คือ ID ครับข้างล่าง I เสีย เราก็ใช้ feeler gauge คั่นไปตรงหัวกระเดื่องนะครับ เนี่ยอันนี้คือวาล์วมันห่างมันจะมีเสียงดังครับเวลาเราขับยังแก๊ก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  เราก็ทำการตั้งซะโดยใช้กุญแจเบอร์9คลายออกนะครับแล้วก็ ดันน็อตเฟืองเข้าไปด้านใน พร้อมกับล็อก feeler gauge โอเคพอฝืดๆมือนะครับเราก็ล็อกน็อต โอเคครับ แน่น พอฝืดๆมือนะครับ แคมเราก็จะไม่ดัง โอเคครับข้างล่างก็ทำวิธี ทำขั้นตอนเดียวกันนะครับ ตั้งวาล์ว ไขน็อตเบอร์ 9นะครับแล้วก็ขันน็อตเข้าไป ให้สุด โอเคครับจบขั้นตอนการใส่ตัวลดแรงอัดนะครับเราก็ใส่ฝาครอบแล้วก็ประกอบรถตามปกติ